ในภาพยนตร์คิดถึงวิทยามีอีกหนึ่งฉากที่ถือว่าโรแมนติกที่สุด นั่นก็คือฉากว่ายน้ำของครูสองและครูแอน แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้ไม่โรแมนติกอย่างที่คิด
ก็ต้องว่ายน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยในเขื่อนนะคะ เราก็เล่นน้ำไปเล่นน้ำมา เฮ้ย อะไรไหวๆ อย่างเงี้ย
ตอนแรกเรานึกว่าเป็นเชือกฟางหรือว่าเป็นอะไรมันก็งอๆขดๆผ่านมาผ่านมาทุกคนเฮ้ย
มาเป็นหัวเราก็แบบเต่าปะวะ คนก็แตกตื่นก็เลยวิ่งหนี ระหว่างที่ชมันวิ่งนั้น อึก เฮ้ย พี่เบ็ดติดขา เบ็ดเบ็ดเบ็ด ก็แบบชุลมุนวุ่นวายงั้นยังไม่พอมันก็วกกลับมาหาเราอีก
ก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันอ่ะพามันออกไปนอกเซตให้เร็วที่สุดใส่เขาเป็นมูนักแสดงนะอยากมีส่วนร่วม
ถึงแม้ว่าเบื้องหลังการถ่ายทำจะวุ่นวายแค่ไหน แต่สุดท้ายก็ได้ฉากสุดโรแมนติกให้คุณได้ติดตามใน คิดถึงวิทยา วันนี้ในโรงภาพยนตร์